สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ด่านพรมแดนวังประจันนะครับ นะครับ ให้ดูบรรยากาศ วันนี้เป็นวันธรรมดาคนก็จะน้อยหน่อยร้านค้าก็จะเปิดกันน้อยหน่อย โอ้โห สวยงามมากแต่ร้อนไปนิด นี่ของฝากเมียของฝากเมียขอเดียวพอแล้วนะ อย่าเยอะ อย่าเยอะ เดี๋ยวเคยตัว อือหือ ดูครับ แมคคาเดเมียโลละสี่ร้อยโอ้โหเขาแกะให้โซเฟอร์กินอย่างอร่อย แต่ยังไม่ซื้อครับ ไว้มาใหม่ ท้องฟ้าสวยงาม อือหือ อื้อหือ งดงาม งดงาม นี่ครับ <laughs> อย่างเดียวพอ <laughs> ใช่
ถ้าเป็นวันเสาร์ที่นั่นเยอะนี่
คน คน คนบางตา ดีลงเลย
มันจะแม่แอด
<laughs> นี่ครับ บรรยากาศ ด่านพรมแดน บางประจัน ห้องน้ำ แต่ไม่รู้ว่าฟรีไม่ฟรี <laughs> โอ้โห สวยงามมากครับ สวยงามมาก เดี๋ยวเราก็จะไปน้ำตกหรือว่าอย่างไรก็ไม่รู้ แล้วก็คิดว่าน่าจะไปอักซอสตูล ต้องดูเขานำอีกทีหนึ่งนะครับ เก็บบรรยากาศได้แค่นี้นะครับ สวยงามครับผม เก็บบรรยากาศได้แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย